นอนไม่หลับไม่ต้องกินยานอนหลับตลอดชีวิตแค่แก้เรื่องนี้ค่ะ หลายคนเลยค่ะ เป็นผู้หญิงวัย 50 บวกที่มีปัญหาการนอนที่เป็นมามากกว่า 10 ปีแล้วค่ะ และสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือกลัวว่ากินยานอนหลับไปแล้ว ติดยาค่ะ และกลัวมันจะลงตับลงไตค่ะ และกลัวสุดท้ายคือกลัวการฟอกไตที่สุดเลย เหมือนเคสล่าสุดที่หมอเจอเลยค่ะ เป็นเคสที่เป็นผู้หญิง 50 บวก กินยานอนหลับมามากกว่า 10 ปีแล้วค่ะ และเขาเองกินจนสุดท้ายคือลงไตไปแล้ว แล้วลงไตเกิดขึ้นเขาต้องไปฟอกไตที่โรงพยาบาลค่ะ แล้วฟอกก็ไปฟอกที่เอกชน รอบนึงไปโรงพยาบาลทีก็ใช้เวลา 4 ชั่วโมงค่ะ และครั้งหนึ่งเขาถามเลยว่าจ่ายกี่บาท บอกว่าครั้งละหมื่น แต่อาทิตย์หนึ่งฟอก 3 ครั้ง แปลว่าตกอาทิตย์ละ 30,000 เดือนหนึ่งก็คือ120,000ไปแล้ว เป็นไงคะ สุดท้ายกินยาต้องไปฟอกไต เสียเงิน เสียเวลา เจ็บตัวอีกต่างหาก และสุดท้ายฟอกไตเนี่ยพอเริ่มฟอกแล้วสุดท้ายคือมันหยุดฟอกไม่ได้ค่ะ แต่ลองดูสิคะเส้นผมเหมือนบังภูเขาเลยว่าแค่นอนไม่หลับไปกินยาสุดท้ายฟอกไตมันเหมือนเราเป็นการแก้ปลายเหตุถูกไหมคะ แต่ถ้าเรารู้จริงๆแล้วการแก้ต้นเหตุอยู่ที่การนอนไม่หลับเกิดจากฮอร์โมนค่ะ ต้นเหตุส่วนใหญ่ของผู้หญิงวัย 50 บวกเกิดจากฮอร์โมน เหตุผลเพราะว่าผู้หญิง 50 บวกแล้วรังไข่ก็จะเริ่มฝ่อไปค่ะ ตามวัยพอรังไข่ฝ่อไปฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะเริ่มหายไป เมื่อฮอร์โมนเอสโตรเจนหายไป growth hormone ก็จะเริ่มหายไปค่ะ และ growth hormone เป็นฮอร์โมนที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับ เกี่ยวกับการฟื้นฟูร่างกาย และนั่นเองพอ growth hormone หายเขาก็จะนอนหลับไม่สนิทหลับไม่ลึกหูไวนะคะ นั่นคือเหตุที่ทำให้เขาตื่นง่ายนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราไปแก้ต้นเหตุคือไปแก้ที่ฮอร์โมนเพศหญิง ฮอร์โมนเพศหญิงของเราเพิ่มขึ้น growth hormone ก็จะเพิ่มขึ้น เขาก็จะเริ่มกลับมาหลับได้ดีโดยที่เขาไม่ต้องกินยาหลับอีกต่อไป การที่กังวลว่าตับไตที่ต้องฟอกไตกลัวติดยาก็จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไป เพราะเราเป็นการแก้ต้นเหตุนั่นเองนะคะ และการแก้ต้นเหตุนี้ การแก้ฮอร์โมนนี้ไม่ใช่ว่าต้องกินยาฮอร์โมนต้องไปทานยาฮอร์โมนเพื่อทำให้มีความเสี่ยงเกี่ยวกับพวกเนื้องอกมะเร็งมดลูกรังไข่มันมีการแก้อีกหลายวิธีค่ะที่ทำให้ฮอร์โมนมันฟื้นฟูได้โดยที่เราไม่ต้องกินยานอนหลับ และไม่ต้องกินยาฮอร์โมนนั่นเองนะคะ ใครฟังรู้สึกว่าดีมากเลยเยี่ยมมากเลยที่เราจะมีปัญหาเรื่องการนอนเป็น 10 ปี แต่ไม่ต้องยานอนหลับอีกต่อไป โดยมีการแก้ต้นเหตุคือแก้ฮอร์โมนนั่นเองนะคะ ใครรู้สึกว่ามันดีมากพิมพ์คำว่านอนหลับดีมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ